สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ 8 เหรียญนะคะ วันนี้ด้านของการเงินนะคะ เอาตัวรอดได้นะคะ โดยเฉพาะงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะ ยังมีลูกค้าประจำนะคะ ลูกค้าเชื่อมั่นในฝีมือนะคะนะโดยเฉพาะนายอู่นายช่างช่างอู่ช่างซ่อมนะคะ หรือว่างานส่วนตัวนะคะ ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ยิ่งขยันเราก็ยิ่งได้เงินนะคะ 5 ถ้วยกังวลใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาเรียกว่าบางคนนะคะ กังวลใจในเรื่องของการเงิน กังวลใจในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าสิ่งต่างๆ ช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะได้รับข่าวคราวการป่วยของใคร หรือมีโอกาสร่วมงานอวมงคลได้ด้วยเหมือนกันนะคะ 4 ถ้วย 4 ถ้วย 5 ถ้วยนะคะ จะทำอะไรในวันนี้นะคะ หรือว่าสิ่งที่เราได้คาดหวังไว้นะคะ เราอาจจะต้องเผื่อใจบ้างนะคะน้ำเรียกว่าไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจไปเสียทุกอย่างนะคะ เราต้องปล่อยวางนะคะ ปล่อยไปตาม เวลานะคะ อย่าไปเร่งนะคะกับสิ่ง ต่างๆนะคะ สองไม้เท้านะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีคู่หู ต้องมีที่ปรึกษา ต้องมีบัดดี้นะคะ ความคิดบางสิ่งบางอย่างเราคิดคนเดียวมันบางสิ่งบางครั้งมันก็คิดไม่ออกนะคะ อาจจะมีคนช่วยคิดมี ที่ปรึกษาได้ด้วยเหมือนกันนะคะนั้นบางคนนะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ด้วย หรือการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนช่วงนี้นะคะ ใครคิดอยากเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนก็จะได้รับข่าวดีนะคะ แต่ทุกอย่างก็ต้องลงมือทำนะคะ งานทางด้านออนไลน์โซเชียลนะคะ หรือว่าสินค้านำเข้านะคะส่งออกนะคะ ช่วงนี้ก็ยัง โดดเด่นอยู่นะคะ ยังเกมตลาดได้อยู่นะคะ สุขภาพของคนวันอาทิตย์นะคะ ให้ระวังเกี่ยวข้องกับ คุณผู้หญิงนะคะ เกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะ หรือบางคนนะคะ เกี่ยวข้องกับ ลำไส้นะคะ ท้องเสียท้องผูกนะคะ หรือบางคนก็เรียกว่า กรดไหลย้อนนะคะ โรคเก่านะคะ มีโอกาสกำเริบได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะนัดอยู่กันคนละที่หรือบ้านเดียวกันก็ได้ทำงานที่เข้ากะไม่ตรงกันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ อายุคนเสียชีวิตนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ มีเลข 8542 นะคะ 8542 นะคะ คนวันจันทร์ The Emperor นะคะ คนวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ หรือว่าด้านของการงานก็มีโอกาสเติบโตในตำแหน่งหน้าที่ของการงานนะคะ บางคนนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ใครที่คิดอยากเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ ประสบผลสำเร็จได้นะคะ 2 ดาบนะคะ เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ สัญญานะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะนะบางคนก็การเริ่มต้นเซ็นสัญญางานใหม่ๆนะคะนะสัญญาเก่าๆกำลังจะหมดลงนะคะ ก็เริ่มการเซ็นสัญญาใหม่ได้ด้วยนะคะ เรื่องของการงานก็เรียกว่าจะ โดดเด่นนะคะ หรือว่างานทางด้านหน่วยงานราชการนะคะ ช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะเดอะฟูความสุขความสมหวังนะคะแฮปปี้หรือว่าบางคนในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนได้ด้วยนะคะ หรือทำงานไปด้วย นะคะ พักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เจ้าชายเหรียญจะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงานจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ ช่วงนี้การเงินไม่ขาดนะคะ มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะ บางคนมักจะหมดไปกับกิเลสนะคะนะอยากจะได้อะไรอยากจะใช้จ่ายอะไรมักช่วงนี้มักจะเขาเรียกว่าไม่ค่อยจะรอบคอบนะคะนะ บางคนอยากได้โทรศัพท์ใหม่เปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่มีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพระวังการเดินนะคะ ด้วยความไม่ระวังนะคะ ข้อ สะดุดหกล้มนะคะ ข้อเข่านะคะนะก็ต้องรอบคอบในการ เดินนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารคนโสดนะคะ จะมีคนอายุน้อยอารมณ์ดีเข้ามานะคะ มีโอกาสเจอกันทางออนไลน์ หรือว่าโซเชียล บางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากหมายเลขโทรศัพท์นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ มีเลข 4200 นะคะ 4200 ต่อไป คนวันอังคาร
เตาแก๊สสแตนเลสหัวคู่แบบไฟบนคาชิบ้า ดีไซน์สวยงาม ใช้งานง่ายพร้อมสร้างเตา
คนวันอังคารนะคะเป็นอย่างไร อัศวินเหรียญช่วงนี้คนวันอังคารนะคะใจใหญ่ใจถึงนะคะใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มบางคนมีดวงลงทุนนะคะบางคนก็มีโอกาส อยากใครอยากได้รถใหม่นะคะอยากได้รถใหม่อยากซื้อรถใหม่อยากเปลี่ยนรถใหม่ช่วงนี้นะคะก็เรียกว่า จะสมหวังนะคะ ด้านของการงานก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะนะตั้งแต่เช้าด้านของ การงานก็คุณก็เป็นคนขยันนะคะรวมทั้งมีโอกาสเริ่มงานใหม่ๆนะคะนะการสมัครการสอบการแข่งขันนะคะ นะการเรียนการศึกษาช่วงนี้นะคะโดดเด่นนะคะ3ดาบระวังคำพูดด้วยวันนี้นะคะคำพูด นะคะมีโอกาสไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นได้นะคะ ระวังอารมณ์คำพูดคิดก่อนที่จะพูดนะคะช่วงนี้นะคะเรียกว่าต้องใจเย็นนะคะ7ถ้วยนะคะคนวันอังคารนะคะจะชอบเขาเรียกว่าโปรเจกต์นะคะช่วงนี้นะคะโปรเจกต์จะเข้ามาในความคิดมากมายนะคะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้อยากจะลงทุนเรื่องนั้นอยากจะลงทุนเรื่องนี้เขาเรียกว่าจินตนาการนะคะแต่ทุกอย่างมันก็สำเร็จได้นะคะนะเราก็ต้อง ลงมือทำนะคะช่วงนี้คนวันอังคารใจใหญ่ใจถึงใจกว้างนะคะสุขภาพใครดูดบุหรี่หรือว่าดื่มน้ำเมาช่วงนี้นะคะระวังระบบทางเดินหายใจนะคะหายใจเจ็บคอนะคะติดขัดนะคะหายใจไม่สะดวกนะคะหรือว่าเป็นเสมหะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะมาจากแดนไกลนะคะเป็นก็เรียกว่าอาจจะเป็นพ่อบุญทุ่มหรือเป็นแม่บุญทุ่มก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ ยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จะไพ่24นะคะมีเลข0 1 3 7นะคะ0 1 3 7
อาหารปลาซากุระ
คนวันพุธ
คุณผู้ชมค่ะยังอยู่กับรอบวันนะคะจะดีแค่ไหนถ้าเกิดมื้ออาหารเป็นมื้อในความทรงจำของเรา เวลาเจอกับแบบว่างานนี้เอาแต่อาม่าเหล่าโฮงอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้มาเปิดเป็นร้านอาหาร
คนวันพุธนะคะ
ลิ้มชิมรสความ
คนวันพุธนะคะ Devil นะคะ Devil ขึ้นมาเป็น center เลยนะคะตัวตนของเรานะคะเขาเรียกว่ากิเลสนะคะนะช่วงนี้ใครว่างงานก็อยากได้งานนะคะนะอยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวนะคะ The Hierophant นะคะอยากไปวัดอยากไปทำบุญนะคะอยากไปสะเดาะเคราะห์อยากไปเสริมดวงนะคะ นะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญช่วงนี้นะคะ นะหรือว่าเขาเรียกว่าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะนะสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะคะจะเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะนะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ
ก็คือไก่ตุ๋นมะพร้าว
ราชินีไม้เท้านะคะการงานมีโอกาสเริ่มงานนะคะใครรองานอยู่บ้างก็จะได้รับข่าวดีการสมัครการสอบการแข่งขันนะคะการงานที่ทำอยู่แล้วก็ยังมีความมั่นคงหรือว่ามีโอกาสได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะเอาตัวรอดได้นะคะอย่างสบายนะคะ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีบางคนมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะใครที่อยากมีบุตรหลานบริวารช่วงนี้นะคะ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าใครที่บนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถ้าสมหวังแล้วก็ไปแก้บนให้เรียบร้อยนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกอกถูกใจนะคะบางคนมาในสายงานหรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำชักจูงให้รู้จักก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข5500 5500
หวานไม่ใช่หวานน้ำตาลแต่แม่ลองนี้ มะพร้าว งามมะพร้าว ทำได้ดีอ่ะ แล้วทุกคนที่กินก็คือบอกว่า อาม่าเลยนะ อ๋อไม่ใช่ว่าแบบเอาไปทำแล้วแบบไม่ตรงสูตรของอาม่าไม่ได้นะคะ
คนวันพฤหัส โอ้คนวันพฤหัสหนึ่งเหรียญดวงเฮงนะคะช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะหรือบางคนมีโอกาสได้รับเงินโบนัสได้รับเงินปันผลได้รับเงินแบ่งหุ้นนะคะแบ่งสรรปันส่วนนะคะนะบางคนเขาเรียกว่าคนดวงดีคนดวงเฮงนะคะ หรือซื้อทองซื้อของมีค่าได้นะคะช่วงนี้นะคะสี่ดาบรอบางสิ่งรอเวลารอจังหวะนะคะ Tower นะคะ Tower หนึ่งเหรียญทุกขลาภได้นะคะนะใครที่มีโชคมีลาภนะคะได้เงินมาก็มีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้ด้วยนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้นะคะนะซ่อมแซมปรับปรุงโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียหรือว่า กำลังก่อสร้างปลูกบ้านตอกเสาเข็มอะไรพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเรียกว่ามีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่นะคะ สี่ถ้วยนะคะไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจกับ บางสิ่งบางอย่างช่วงนี้นะคะการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะแต่เราก็ยังดีที่มีหนึ่งเหรียญเข้ามาก็เรียกว่ามีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะการเงินก็ต้องรอบคอบในการใช้จ่ายนะคะ นะก็ ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายสุขภาพช่วงนี้นะคะบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะหมอนัดผ่าตัดหรือเปล่าบางคนนะคะนะหมอนัดตรวจสุขภาพรอคอยการผ่าตัดนะคะหรือว่ากินยาหาหมอได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ หรือว่าบางคนนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับอู่นะคะซ่อมรถโน่นพังซ่อมแซมปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสุขภาพของคุณผู้หญิงนะคะช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะบางคนประจำเดือนมาไม่เป็นเวลานะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะมีเวลาก็ไปตรวจสุขภาพบ้างหรือบางคนนะคะกระเพาะอาหารนะคะกรดไหลย้อนนะคะนะบางคนก็ฟันปวดฟันถอนฟันอุดฟันนะคะได้ด้วยนะคะช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวคราวการป่วยของใครบางคนนะคะ หรือบางคนก็ร่วมงานอวมงคลนะคะ <coughs> ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะช่วงนี้นะคะเราต้องระวังอารมณ์นะคะมีโอกาส เขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะจูงมือกันไปทำบุญบ้างนะคะนะถ้าใครที่ยังไม่มีปัญหาก็ชวนกันไปทำบุญนะคะจะเสริมดวงนะคะให้กับ ตัวเรานะคะ ทำบุญกับคน เป็นคนตายนะคะทำบุญกับ ผ้าขาวห่อศพก็ได้ทำบุญกับมูลนิธิโปรเต็กตึงก็ได้นะคะโรงพยาบาลก็ได้นะคะนะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะพวกนี้ได้นะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะอายุคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1464นะคะ1464
ขนมแล้วเวลาปั๊มน้องลูกกิน เราลูกไม่ได้สิ ต้องสมัครคือผัดไทย เอาร้านชื่ออะไรคะ
ร้านชื่อเคบับเฮียครับ มี3 สาขา มีที่เยาวราชครับมีที่เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์ครับแล้วก็กำลังจะเปิดที่เซ็นทรัล
วันศุกร์5ถ้วย คนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ5ถ้วยเขาเรียกว่าคนคอตกนะคะนะเครียดกับบางสิ่งบางอย่างนะคะกังวลใจเกี่ยวกับปัญหา เรื่องของอะไรนะคะบางคนก็เรื่องของการเงินนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ นะมีโอกาสที่จะ เกี่ยวข้องกับการทำบุญด้วยนะคะช่วงนี้นะคะบางคนอยากทำบุญเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะการบริจาคทานการให้ทานก็ได้ด้วยนะคะ เดอะมูนนะคะคิดมากคิดเยอะนะคะกังวลใจกับบางสิ่งบางอย่างกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะคนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะมักจะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับ ความเครียดของบางคนนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารคนในครอบครัวนะคะบางคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะพักผ่อนก็น้อยตื่นเช้านอนดึกนะคะหรือบางคนก็ถึงขั้นกินยานอนหลับได้ด้วยนะคะ5ถ้วยเดอะมูนนะคะต้อง เขาเรียกว่าอย่าคิดมากอย่าคิดเยอะนะคะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะคะช่วงนี้นะคะนะกังวลในเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะแต่จะได้รับ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของบุตรหลานบริวารด้วยนะคะใครที่อยากมีบุตรหลานมีบริวารช่วงนี้ก็จะได้รับข่าวดีนะคะส่วนทางด้านของการเงินนะคะรายจ่ายของเรามันค่อนข้างเยอะนะคะแต่สำหรับบางคนยังพอเอาตัวรอดได้อยู่ยังมีคนในครอบครัวยังมีคุณสามียังมีคุณภรรยาหรือว่ายังมีคุณพ่อคุณแม่ ยังให้ความเขาเรียกว่ายัง ให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะการเงินยังพอเขาเรียกว่า ยังพอใช้ได้ใช้คล่องอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของ
นี้นะคุณผู้ชมเขามีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันมีส่วนช่วยนะคะบำรุงประสาท
ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะคนโสดนะคะช่วงนี้นะคะ จะมีพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือว่าแถมลูกติดอาจจะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข5 6 8 0นะคะ5680นะคะ
ที่อร่อยด้วยได้สุขภาพดีด้วย
ต่อไปนะคะคนวันเสาร์
ขอร้องแม่เลยแม่ช่วยเลิกกาแฟที่แม่กินอยู่ได้ไหมแม่มากินกาแฟพรพิพัฒน์ให้หนูหน่อยได้ไหมค่ะวันนั้นแม่มิ้นเปิดใจนะแต่แกมีคำถามลูกกาแฟเพื่อสุขภาพว่าจะอร่อยไหมแล้วมันจะมีกลิ่นสมุนไพรไหม
คนวันเสาร์
คุณผู้ชมแม่บอกแม่ชอบเลยค่ะแม่บอกลูกกินของคุ้ม
คนวันเสาร์นะคะ5ไม้เท้า วันนี้การงานนะคะงานเยอะนะคะงานเยอะงานมาก5ไม้เท้าสเตรนนะคะงานเหนื่อยนะคะงานหนัก นะคะมีความรับผิดชอบงานใหญ่วันนี้นะคะแต่เอาอยู่นะคะคุณเป็นคนที่อึดถึกอึดอดทนนะคะคนวันเสาร์นะคะขอให้มีงานเถอะทำได้หมดนะคะแต่อาจจะวันนี้อาจจะงานอาจจะเยอะนิดนึงนะคะหรือว่าเหนื่อยๆกับเพื่อนร่วมงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้ก็ต้องระวังก็ต้องรอบคอบนะคะมีโอกาสขัดแย้งได้หรือบางคนก็กับลูกค้าก็ได้หรือกับคนใกล้ตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ4เหรียญนะคะรู้จักค่าของการเงินมากขึ้นนะคะทั้งเหยียบทั้งกอดทั้งประหยัดทั้งมัธยัสถ์นะคะเจ้าชายดาบจะได้รับ ข่าวคราวนะคะจากบุตรหลานบริวารนะคะจะได้รับข่าวคราวจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะช่วงนี้ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะห้าไม้เท้าเจ้าชายดาบระวังเพื่อนร่วมงานนะคะที่อายุน้อยกว่านะคะอาจจะมีปัญหากันอาจจะนำความเครียดมาให้เราอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเรียกว่า ต้อง ระวังนะคะต้องดูแลนะคะต้องดูแลเพื่อนร่วมงานหรือว่า บางคนอาจจะเป็นลูกน้องบริวารที่ทำเรื่องให้เราเครียดหรือว่าออกกระทันหันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพปวดหลังนะคะปวดไหล่ปวดบ่านะคะน้องๆหนูๆวัยรุ่นนะคะระวังของมีคมนะคะมีดบาดนะคะนะถ้ามีอะไรกันก็ขอให้เราใจเย็นนะคะทุกอย่างมันก็ จะไม่เกิดปัญหาขึ้นนะคะนะโดยเฉพาะน้องๆวัยรุ่นนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข5840นะคะ5840นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ